นะครับผมมี Nissan Navara นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า เบนซินนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับผมจัดออปชั่นแบบนี้ให้เลยนะครับคันนี้พร้อมใช้เลยไปดูกัน มาดู นะครับคันนี้นะฮะแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมนะครับเรียบๆนะครับคันนี้นะนะครับโอ้โหทะเบียนสวยๆเลยนะครับนี่กระจังหน้าชุบโครเมียมพร้อมเลยคันนี้เอาไปใช้งานพี่นะครับไม่เสียดายเลยนะครับยางถ้าต่ำกว่าปียี่สิบสองเราเปลี่ยนให้ใหม่แน่นอนพี่นะครับสวยๆแบบเรียบๆนะครับดูดิกระบะ smart cab แบบนี้เลยนะครับดูกว้างๆนะครับแบบนี้เลยเห็นไหม นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะฮะประมาณนี้เลยมุมนี้เลยนะครับกว้างๆเลยเห็นไหมนะครับจัดให้แบบว่าพรีเมียมนะครับสวยๆดูง่ายสบายตาภายในแบบว่าหรูหรา ฟุ้งฟิ้งแน่นอนพี่นะครับดูดิแม็กไลเนอร์พร้อมนะครับแม็กพร้อมนะครับขอบสิบหกนะครับยางพร้อมใช้นะครับกล้องหลังในตัวมีอยู่แล้วนะครับ เอ็น พี สามร้อยนะครับคันนี้สวยดูง่ายนะครับเรียบๆเลยนะครับสามารถสายแบกเอาใจสายแบกให้หน่อยนะครับคันนี้โอ้โหพร้อมใช้นะครับโอ้โห น่าใช้จริงๆพี่นะครับและเป็นเครื่องนิ่มๆนะครับสบายๆนะครับนะฮะจัดให้เลยนะครับสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี โดยเฉพาะเลยเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับเบนซินเรียบเงียบเลยนะครับคันนี้หก speed เดิมๆพร้อมใช้เลยนะครับน็อตเดิมๆซ้ายขวาหน้าหลังนะครับทุกอย่างเดิมๆหมดเลยนะครับกันความร้อนมอกชัดเจนนะครับคันนี้พร้อมใช้ยาวๆเลยนะครับสวยจริงนะฮะคันนี้นะแต่ด้านข้างเนี่ยเห็นไหมไฟฟ้า center lock พร้อมนะครับเห็นไหมกระจกแบบว่าล็อกแอนะล็อกกระจกข้างแอนะล็อกพร้อมนะครับโอ้โหกระจกไฟฟ้าทุกอย่างชัดเจนนะครับนี่เห็นไหมนี่ปุ่มกดน้ำมันพร้อมนะครับกุญแจรีโมทพร้อมนะครับพวงมาลัยแอร์แบ็กพร้อมนะครับเดิมๆแบบนี้เลยนะครับชอบแบบนี้เลยนะครับจัดให้เลยนะครับเห็นไหมสวยๆแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็เป็นเกียร์ manual นะครับหก speed พร้อมใช้เบาะป้ายแดงนะพี่นะเบาะป้ายแดงนะครับนะฮะแล้วก็มีที่วางแขนแบบว่าป้ายแดงเลยนะครับเอาดูรอบดูภายในด้านหลังนะครับเห็นไหม smart cab แบบนี้เลยเห็นไหมเรียบๆนะครับประมาณนี้เลยนะครับแล้วดูดิเบาะหนาๆนุ่มนะฮะอย่างกับเค้กหนานุ่มนะครับมีระบบปรับอากาศด้านหลังด้วยนะนะครับเพิ่มความสะดวกสบายแล้วก็เย็นฉ่ำทั้งคันแน่นอนพี่นะครับมีเบาะด้านหลังให้พร้อมนะครับโอ้โหแล้วก็มีไล่ฝ้าให้พร้อมอีกนะครับชัดเจนแบบนี้เลยนะครับถ้าได้กล้องสามทิศทางไปหนึ่งชุดนะโอเคเลยคันนี้ จัดใหญ่จัดเต็มให้แน่นอนแน่นอนนะครับพี่ๆท่านใดที่ชอบคันนี้แบบว่าใส่เงียบๆนะครับแล้วก็เอาไปแบกของนะครับนะฮะนิดๆหน่อยๆนะครับคันนี้นะจัดให้เลยนะครับแต่ผมขอราคาราคาตัดสดนะครับให้เลยนะครับเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นครับโอ้โหเป็นไงแจ่มๆแบบนี้แล้วก็ราคาเร้าใจด้วยนะครับแบ่งปันให้สำหรับพี่ๆ เอฟ ซี โดยเฉพาะเลยนะครับถือว่าจัดจ้านเลยนะครับคันนี้ผม แนะนำรถสวยๆตรงปกแน่นอนพี่นะครับรถสวยรถแท้ไมล์แท้นะครับต้องที่รถบ้านสมชายพี่อย่าลืมนึกถึงเรานะครับถ้าไม่อยากหลงทางนะครับมาที่นี่แล้วถูกทางแน่นอนนะครับขอ location ได้เลยที่ เอส ไอ เอส ซี ห้าห้าแปด นะครับนี่เห็นไหมนะครับบ้านเขียวของเรานะครับแล้วก็โทรสอบถามเราได้ตลอดนะครับวันนี้จัดให้เลยนะครับคุ้มๆแน่นอนนะครับอย่าลืมกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับแล้วจะได้ไม่พลาดรถดีๆสวยๆแบบนี้นะครับผมเชื่อเลยนะว่าพี่ได้รถสวยแน่นอนนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับที่รับรถไปแล้วนะครับนะฮะมั่นใจได้เลยนะครับในคุณภาพรถที่พร้อมใช้แล้วผลิตให้พร้อมใช้ทุกคันนะครับเน้นๆให้เลยเดี๋ยวผมอัปเดตให้ใหม่ใน อี พี ต่อไปวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับวันนี้สวัสดีครับ